เอาสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ
จับมือหน่อยครับ
<laughs> ไม่แซ่บเพื่อน <laughs> จก เฮ้ย
อืม
เอาเสียแซมครับ เรามาทำอะไรที่อู่ช่างกล้องครับ
ฮ่า ต้องทำดาบตุง
ว่าดับตุงมาแล้วครับ
ทำดาบตุงนะ
โอ้ช่างกล้องสวัสดีครับ อันนี้อันนี้อะไรนี่คืออะไร
กีคุโต
ปุงกีขุดโตโอ้ นี่ครับ
เขาเอิ้นว่าบกจู
เออมาบอกโจ๊กว่ะ
บกจุกไง
โจ๊กไง นี่ครับบุ้งกีบุ้ง บุ้งกีขุดตอ ตอยูคานะครับตอไม้ตออะไรก็ได้เนาะ ขอให้เป็นตอ <laughs> ขุดได้หมดนะครับ ใช้กล้องสร้างเองกับมือนะครับนี่ ฝีมือมากเลยครับช่างกล้อง
เป็นไงครับดูรอยเชื่อมครับ
อืมโอ้คันเทพครับคันเทพ
เกล็ดมังกร
แก้วพี่น้องแก้ว
เกล็ดมังกรมีปีก
นี่ครับสนใจติดต่อได้ที่ช่างกล้องนะครับ เบอร์โทรครับเบอร์โทร นี่ครับ กล้องการช่าง นี่ครับสนใจนะครับจะสร้างบุ้งกีใหม่หรือว่าคว้านรูบุ้งกี งานเชื่อมนะครับ งานงานเรื่องบุ้งกี ทำทุกอย่างครับเรื่องแมคโคร <laughs> ติดต่อช่างกล้องได้เลยครับตามเบอร์โทรนั่นแหละ เอ้าประตูสวัสดีครับ เอาทำอะไรครับนี่
เปลี่ยนเปลี่ยนรอลเลอร์
เป็นละเลอ
วันนี้ตะตุงดูเศร้าๆครับ
เศร้าครับ
ตะตุงดูเศร้า
ก็ลูกชายอ่ะเยอะเย้ยอ่ะ
ๆยี่เยอะเย้ย เยอะเย้ย
เศร้าๆแฮ่แฮ่แฮ่
ได้ได้อ่าจับมือหน่อยโอ้
อืม
เอ้ยโอ้โห
นี่เขาก็จะหยอกกันนี่แหละ
ผ้าเช็ด
อ่า
นี่มาครับผ้า ด้านนี้
ดอกคือตะวันลื่นหน่อย อ๋อตีสู้เฉยๆนะ
โอ้ดอกใบไงรวยเลย
ดอกบ้าดอกดามมารุยเรียบร้อยเลยเนาะ อันนี้อันนี้อยู่อันนี้เก่ง เก่ง
ถ้าถอดนี่ช่างกล้องบอกว่าประมาณสองสามวันนั่นแหละ
อันนี้กี่ชั่วโมง
ต้องดามต้อง มันร้าวครับ เดี๋ยวเราจะหน้าฝนเราจะจอดทำให้มันอยู่เลย ตอนนี้เราแก้ไขไปก่อน เดี๋ยว ช่างกล้อง เอ้ย เดี๋ยวช่างกล้องจะเลาะออกก่อนครับ เลาะรอยเชื่อม แล้วก็เชื่อมใหม่นะ
น้ำน้ำอะไรนี่น้ำอะไรนี่
โอ้โห
ดาวไอซีโอแฟตดาวเอ้ย
นี่แฟน
บะบะล่ออ่ะนู่นเลย ฮอนเลยเลย
เขาจะมากันเป็นคู่ครับ
เฮ้ยไอ้รถให้นั่นขับไปแล้วเนี่ย
ใคร
ไอ้เต้ย
โจรโจร
โอ้ยเต้ยป่ะ
ไอ้เต้ยเอาไปบ้าน
อ๋อมาไซนะ เอาไปซ่อนไว้อยู่นู่นยังเจออีกนะ
เฮ้ย เนี่ย
<laughs> โอ้สายตาดีมากครับปาตุง มันมันร้าวนะครับเดี๋ยวเราจะเชื่อมเลาะเชื่อมไปก่อนแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าไปก่อนนะครับเพราะว่างานเราเยอะนะ เดี๋ยวพอหน้าฝนเราจะดามใหม่เลยเราจะทำใหม่นะครับ ป้าตุงบอกว่าจะดามให้มันดีเลย หน้าฝนเพราะว่าหน้าฝนเราไม่ได้ทำงานเนาะ ตอนนี้เราเร่งกับงานนะครับ ช่างก็บอกว่าจะถอดรู้ไม่ต้องถอดนะครับ เดี๋ยวเราขอไปทำงานก่อน เชื่อมแก้ไขเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับ เราก็ไม่ได้มาอู่ช่างกล้องเป็นเวลาอู้ หลายเดือนเลยครับ ตั้งแต่เปลี่ยนเปลี่ยนโซ่ไปนะ เปลี่ยนโซ่ไปเราก็ไม่ได้มาอีกเลยเพราะว่าเพราะว่ารถเราไม่เคยเสีย <laughs> โอ้ฟินมากครับ <laughs> รถเราไม่เคยเสียเลยไม่ได้มาช่างกล้องนะครับไม่เคยเสียน้อย <laughs>
ช่างกล้องใส่หัวทำไมอ่ะ เดี๋ยวทุบมันใจ
ใจเย็นครับลูกพี่ ไปเกิดไอซ์ป่ะ ไปเกิดไอซ์
อายุกลุ่มใจ
อ๋อ ไอซ์นี่คือขี้นะครับ
อ๋อเชื่อมวยนี่ อันนี้เป็นอันนี้อันนี้อันนี้ต้องมันได้เชื่อมได้ฟังเลย
ครับ ตรงเนี้ยเชื่อมตรงนี้ด้วย
อันนี้มวยแน่ได้หนึ่ง
นี่เชื่อม
อันนี้ใส่
อย่าไปจับเลย <laughs> ร้อน
อุ้ยนี่
รู้ยังไงเนาะ
ใหญ่ตัวเลยเนาะ
หน่อย
ใหญ่ตุ้ยเนาะเลยเนาะ
หน่อย
มันจะรอดเลยได้ไหม
เอ่อ
ทำลือทางจานเลย
ลืมมาถอย
ถ้าทำรู้
ลืมมาตัวเองเนาะ
พี่เนี่ยเตย
อู้เก่งเลยวะ
รู้ขึ้นยากเลยช่วยแซมอ่ะสองคนในแซมก็ยกได้นะแซมเนาะ
บาทบาท นะสวัสดีครับอยู่กับผมแซมมี่ฮะ
เราเอาเอาไว้บนนั้นเลยไม่ได้
วันนี้เรามาดูช่างกล้อง
เดี๋ยวทำที่วางบนเทรลเลอร์เนาะ
ก็
ทำวางได้ไหม
ได้
ก็นายบอกพอแล้วว่ามันเฮ็ดได้มันวางเรื่องกันเลยใหญ่บ่ต้องใหญ่ขึ้นใหญ่ลงเนาะ
เออ เราจะทำให้มันต่ำลงไป เดี๋ยวเราจะจะทิ้งเทรลเลอร์ไว้นี่แหละ แล้วเราจะเดินแมคโครไป ทิ้งเทรลเลอร์เอาไว้ให้ช่างกล้องวางอันนี้ให้แล้วเราจะเดินแมคโครไป
เออ เออ
โอ้ยมันวางได้ว่ามันมันหนักดิมัน
อ๋อ โหมันจะหนักสมัยโคบ่
ฮะ ไม่นัก
เอาวางเลย
มันบ่นักดอกขันว่ามันถอยไปบ่ถึงนะ
ไหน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 ไปดูหน่อยสิจะวางยังไง
นี่ครับช่างกล้องก็เปลี่ยนจาก เปลี่ยนจากแก๊สเป็นเป็นเกียร์บ้างละเป็นลูกหมูนะครับ
ระเอออามร้าว มาทำให้ แต่ประตูบอกว่าไม่ต้องถอด
ช่างกล้องไอ้ปิดแก๊สยังเหม็นแก๊สยัง
ประตูงานเยอะ
หึ
คลิกผมไป
บ่
ตุงงานเยอะ ประมาณพันเที่ยวเนาะ
ประมาณสองพันห้าร้อยเที่ยวครับ
โอ้สองพันห้าร้อยเที่ยว
ห้าร้อยเที่ยว
ใช่
คือไงเลย
ก็เราวิ่งก็ประมาณสี่อาทิตย์อ่ะ
เออ
หนึ่งหนึ่งเดือน
กี่เที่ยวอะ
สองพันห้าร้อยเที่ยวเราวิ่งหนึ่งเดือนเต็มๆเราจะไม่หางานอีกแล้ว เราจะวิ่งวันละ
วันละสิบเที่ยว
สิบเที่ยว
วันละสิบเที่ยวโอเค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 
ใช่ เราจะไม่หางานอีกแล้วเราเหนื่อย
ประตูต้องเตรียมตัวเองแล้วเนาะ
ช่างกล้องอันนี้เท่าไหร่นี่ช่าง กี่บาท
สองหมื่นแปด
ค่าแรงหมื่นหนึ่งค่าแรงหนึ่งหมื่นบาท
ประตูสนใจครับจะเอาไม่งัดต่อ
งัดตูดไอ้แซม
ประตูเขาถามว่าเราจะทำต้นผีเนี่ยโอ้
ถูกลอตเตอรี่ก่อน
ว่า
เดี๋ยวมาทำให้มันพ้นหน้างานก่อน มาแน่นอนแหละ
เนี่ยบอลล่อออกก่อน
เลาะเลาะป่ะ
รอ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 คือแซม
เลาะเลาะคือคนนี่ป่ะ ฮะ
รอรอคือแซม รอรอเละเละ แต่ตรงนี้ของใหญ่เหมือนกันนะ
ฮะ
เรื่องของผมเลยอะ
อะไรนะ
ของใหญ่ของใหญ่เออ
นี่ ให้จับดูหน่อย
ไอ้มิมมาไอ้มิมมันทดลองมาแล้ว
เออ เออ
เฮ้ยอย่าปากอย่าปาก
เออสองคนนี้เป็นอะไรกันเนี่ยฮะอะไรกันเนี่ย
นิสัยพอดีเลยปาก
เฮ้ยพระเจ้าดิโอ้ยเจมิม
ไอ้มิมไอ้มิมทดลองมาแล้ว
ทีเดียว
เอออย่าอย่าไปบอกใคร อย่าไปบอกใคร
อย่าบอกใครด้วยทีเดียว
ว่าเจมิมเสียด่าใครพอ โอ้รับไม่ได้
รับไม่ได้
เสียรับไม่ได้เออไม่
โอ้ no
ไม่ มิมรอแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับ
คิดเลี้ยงมาวะ
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
เฮ้ย